โอเค ต้องขออนุญาตกราบสวัสดีนะครับ อยู่กับซ่อง Anou Gaming นะครับ เราอยู่กันในเกม Need for Speed Payback นั่นเอง โอ้แย่อ่าฮะฮะ ตอนนี้ผมก็กลับมาเล่นนะครับ กลับมาแต่งรถ อีกไม่นานผมก็จะจากเกมนี้ไปละ มาจะลบทิ้ง แต่ไม่รู้ว่าจะลบตอนไหน ก็รอ ดูแล้วกัน ซึ่งวันนี้ผมจะมาแต่งรถที่ผมใฝ่ฝัน อยากจะได้เอามาไว้ สักคันหนึ่งสำหรับผมนะ มันก็คือรถ ดูกัน อ้าวไม่ใช่หรอตรงนี้ กูก็ซื้อมาไว้แล้วนะ เออ นี่ไง มันก็คือ Chevrolet Camaro Z สองแปดนั่นเอง อยากจะมีคันนี้มาครอบครองมากๆ เอาจริงๆนะ ถ้าซ่องผมล้านซับเมื่อไหร่ผมซื้อมาขับ อ้อมทั่วประเทศลาวให้ดูแน่ ประเทศไทยก็ได้ เออ ซื้อแน่นอนถ้าซ่องผมล้านซับ แต่อันนี้น่าจะเป็นไปไม่ได้หรอก โอเค มาในเรื่องสีไว้ก่อน เรื่องสีผมก็เซฟไว้แล้วนะ เอาเอาผิด มันก็คือสีนี้นี่เอง อยากจะมีสีนี้ไว้มาครอบครองมากๆนั่นแหละ ทำยังไงได้ว่าจะมีคันนี้ โอเค มาใส่บอดี้กันเถอะ แบบนี้ จะเข้ากัน อันนี้ไม่เกี่ยวเนาะ โอเค ซื้อคาเมโล อันนี้ต้องคาร์บอนใช่ไหม โอเค คาร์บอนแล้วกัน แรกๆว่าจะไม่ใส่คาร์บอน ใส่ไป โกดเกม นี่ของแท้ โอเค ไฟเหมือนเดิมของมัน ไม่ใช่ป้ายทะเบียน ให้มันดูเหมือน พี พี หน่อย แจ้งเกิดปีนี้ไว้ เอ้ย ฟอร์จูนบาเล่นั่นแหละ อันนี้น่าจะไม่เกี่ยวเนาะ มาในเรื่องท่อรถ เอาแบบนี้แหละ โอเค มาในเรื่องล้อ ส่วนล้อของมันผมว่าน่าจะเป็น เออเอาล้อที่แบบ ที่แปลว่าผมชอบดีกว่า นี่ไง มันเข้ากัน ขยายไม่ได้ มาในเรื่องสี เออเอาเทาๆดีกว่า ขนาดล้อเราก็เทาๆแล้ว มาเหมือนเดิม เอาถูกไหมถูกแล้ว มาในเรื่องเบรก เออคาลิปเปอร์ เออสีดำนี้ก็โอเคนะ แล้วก็เบรก เฮ้ยผมชอบเบรกแบบนี้นะ เบรกที่เป็นรู เอ้ยไม่ใช่ดิ มันเป็นการเซาะร่องมันไว้ นี่ไง โอเค อันนี้ ผมว่าจะใส่ดีไหมวะ ไอ้แบบนี้ เออไม่ใส่ดีกว่า ในตามความเป็นจริงผมไม่ชอบอยู่แล้ว มันก็ต้องดำ เอาดำพอเห็นแล้วกัน เรื่องจริงผมไม่ได้แต่งดำขนาดนี้หรอก ดูก่อน ถ้าไม่แบะล่ะ ผมว่าไม่อยากแบะนะคันนี้ โอเคผมไม่แบะแล้วกัน ไปที่ ร้านสุ่มกัน เอาให้แรง ขับไป ผมจะขับไปเอา ไม่ใช่ เพิ่ม top speed โอ้โห เกือบสามร้อย เหลือประมาณสิบเอ็ด เครื่อง เครื่องเดิมรถคันนี้ฟังมันก็ฟินแล้วนะ ผมฟังมันก็ฟินอยู่แล้ว วี แปด ถ้าไปแต่งให้มันแรงขึ้นนี้ จะฟินขนาดไหนวะ มา นี่ไง ผมเลือกซื้อเอาดีกว่า มา top speed สามร้อยสี่สิบแปด มาสุ่มกัน คาร์บอน เอาแบบนี้ อี ซี ยู ในโต เอ้ย เอาความแรง speed เทอร์โบแล้วกัน เล่นที่ผ่านมาลืมลือ เอ้ย ลืมเลือกเลยตรงนี้ได้ยังไง ตอนผม cast ลงซ่อง โอเค ใส่ป้าย โอเค ไป ของคนอื่นทำไมการ์ดสุ่มมันจะเป็นสีเหลืองวะ ของเราเป็นสีฟ้าเสยโอเค ขายทิ้ง ไม่เอา ใส่ไป เราจะให้รถเราแรงขึ้น เพื่อมันโดยเฉพาะเลยนะ รถคาเมโลคันนี้ โอเค ยอมเสียในตัดแล้วกัน ไป ถ้าสุ่มผิดเมื่อไหร่นี่คือตังคุณหายเกลี้ยงเลย เอาง่ายๆสักภาคนี้ การ์ดแต่งคือปวดหัวจัดๆ โอเค เลือกสนามแล้วกัน อยากจะเน้นที่หุบเขา มาตรงนี้เลย เฮ้ย มันก็มีอีกสนามหนึ่งนี่หว่า นี่ไงสนามนี้ไม่ค่อยได้เล่น วาร์ปมาเลย ตอนนี้ก็อัดเที่ยงคืนนะครับ เสียงอาจจะไม่ค่อยดังมากเท่าไหร่ แต่ก็เงียบดี มาเสียงโคตรลั่นเลย กับเจ้า Chevrolet Camaro รถที่ผมอยากได้จะได้มากที่สุด เอาง่ายๆจะเป็นรถอเมริกันที่ผมอยากจะได้มากๆ ยกให้มันเป็นที่หนึ่งแล้วกัน คันนี้ ฟอร์ดมัสแตงเป็นที่สองของผม โอ้โห แลมโบ คันนี้เหรอ คาเมโลสบายอยู่แล้ว ไป
Let's go. The heat's on.
ไปให้ไวเลย อะไรแลมโบ ไป จะชนะไหมวะ รถคันนี้อาจจะเลี้ยวยากหน่อยนะ อื้อหือ มาถึงก็เปิดเดือด มาถึงก็เอาเดือดเลยเหรอพี่ โอเค ใครที่หนึ่ง ไปตั้งไกล โอเค รถคันนี้ไม่ค่อยสะบัด
Come on, come on.
มันป้องกันสะบัดไว้ สนามนี้เดือดจริงๆ โอเค เอาใหม่ก็ได้วะ เกมเด้ง
I'll get it next time.
มันเด้งไปหน้า YouTube ทำไม พังยับเลย โอเค แป๊บนึงเดี๋ยวมา โอเค ตัดมาจุดนี้แล้วกัน เข้ากันเลย รับดีไหมวะ เอ้ย รับเถอะ ท้าทาย ลันจัดจัด รอบนี้มีแลมโบ
Go time!
โกทาย คิดถึงคำนี้ คิดถึงคำนี้มาก โกทาย แลมโบมันแซงหน้าผมไปแล้ว แต่ไม่เป็นไรนะครับ ยังไงผมก็แซงได้อยู่แล้ว top speed มันคนละเรื่องอยู่แล้ว มันก็แค่รถเกิดก่อนเรา เออ แซงได้แล้ว รถเรามันไม่ค่อยสะบัดเหมือนฟอร์ดมัสแตง เหมือนเขากันสะบัดไว้ ผมว่าล้อเขาน่าจะดีนะ
Gotta keep it up.
อืม ขนาดเป็นรถขับหลังนะเนี่ย มัน มันยังไม่สะบัด ถ้าใครชอบรถที่มันไม่สะบัดก็คันนี้ตอบโจทย์คุณแน่นอน ถ้าชอบรถที่มันสะบัดก็แนะนำไปเอาฟอร์ดมัสแตงเลย แต่หลายคนเขาชอบฟอร์ดมัสแตงแล้วล่ะ ไปเหลือหนึ่งกิโลเมตร ผมชอบเขานับสนามเป็นกิโลเมตรแบบนี้แหละ มันง่ายกว่า ไม่ปวดหัว ไม่ชอบเหมือนเปอร์เซ็นต์เหมือนฮีท
Racking up the wins.
อืม สรุปเราได้เหรอ ก็คุ้มสิครับ มา ใส่เบรกไปเลย มาขอครับเล่นซะหน่อย ขอขับเล่นซะหน่อย บรรยากาศได้ฟิลมาก ปรับมุมกล้องแบบนี้แหละ โอเค ผมว่าอยากจะขับรถเล่นอยู่นะ เพื่ออยากให้คนดูฟังเสียงเครื่องของรถคันนี้ อย่างชัดๆ เพื่อไม่ให้เสียเวลาผมว่าจะ ปิดเสียงไมค์ก่อนนะ ผมก็สตาร์ทรถเทียบเรียบร้อยแล้ว ลองเบิ้ลเครื่องดู ถ้างั้นผมจะปิดเสียงไมค์แล้วนะ
Got two new garages for you kids. One's in Silver Canyon and the other's around Providence Mountain. What do you say? Time for a little splurge, am I right?
เอาละครับ ต้องขอไว้จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะสำหรับเกม Need for Speed Payback เอาไว้เจอกันเกมอื่นต่อๆไปนะ ไว้ผมจะมาแต่งรถให้ดูนะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมขอไปก่อนละ บ๊ายบาย